สวัสดีครับ กลับมาพบกับ HoukandBank อีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะเอาเจ้า iPhone เจ็ด Plus มาพูดถึงกันบ้างนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถือว่าเป็นดาวค้างฟ้าและยังขายดีมากๆนะครับ ถึงแม้จะมีข่าวร้ายอยู่เล็กน้อยนะครับ ที่ไม่ได้ไปต่อกับ โอ เอส สิบหก นะครับ แต่กับ โอ เอส สิบห้าจุดห้า ณ เวลาปัจจุบันนี้ถ้าซื้อตอนนี้เนี่ยถามว่าคุ้มค่าไหม อันนี้ตอบตั้งแต่ต้นคลิปได้เลยนะครับว่าคุ้มมากๆครับ โดยเฉพาะกับ condition ที่ร้านได้มานะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องเก่าค้างสต็อกศูนย์นะครับ จะมีอุปกรณ์แท้ครบยกกล่องและ body สภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ จอแท้ body แท้เดิมทุกอย่างครับ ราคาเนี่ยอาจจะถูกกว่าเครื่องมือสองด้วยซ้ำนะครับ แต่ condition ที่ได้เนี่ยน้องๆของใหม่เลยนะครับ iPhone เจ็ด Plus เนี่ยในกล่องนะครับ ก็จะเป็นกล่องไซส์ใหญ่แบบนี้นะครับ ที่สำคัญเวลาเราเลือกซื้อนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ กับการซื้อเครื่องมือสองโดยเฉพาะเครื่องมือสองที่มีอายุค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเราซื้อเครื่องเนี่ยเราก็ต้องเช็คเบื้องต้นนะครับ รหัส serial หลังกล่องกับตัวเครื่องตรงกันไหม ที่สำคัญครับ serial เอาเช็คจากหน้าเว็บ Apple มันจะขึ้นเลยนะครับว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยประกันหมดแล้วไหมยังไง แต่ว่าส่วนมากเช็คแล้วมันหมดอยู่แล้วครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยมันเช็คในเว็บได้ว่ามีอยู่ในสารระบบ Apple นะครับ ไม่ได้เป็นเครื่องบิวหรือว่าเครื่องประกอบมานะครับ นี่นะครับ แกะออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตัวเครื่องนะครับสีค่อนข้างสดมากนะ เพราะว่าเครื่องที่ผ่านการใช้งานมานานหลายมือนะ เพราะว่าเจ็ด Plus เนี่ยขายมาหลายปีแล้วเนี่ย เครื่องมันก็จะบอบช้ำมีรอยบิดรอยงอต่างๆ แต่ว่าที่ได้มาเนี่ยใสมากเลยนะครับ เรียกได้ว่าน้องๆของใหม่เลย แล้วอุปกรณ์ที่ให้นะเป็นของแท้ทุกอย่างนะครับ ถ้าถ้าเจอว่าเป็นของปลอมมาคืนเงินเต็มจำนวนได้เลยนะครับ หลักๆก็จะมีหูฟังนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวแปลงหางหนูนะครับ แล้วก็เป็นสาย ยู เอส บี แล้วก็อะแดปเตอร์ ห้าโวลต์แท้ทั้งหมดนะครับ ก็แค่อุปกรณ์ก็คุ้มแล้วนะครับ เพราะว่ารวมราคารวมๆกันนี่ก็หลักพันละ iPhone เจ็ด Plus นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่ยังคงน่าใช้แล้วก็น่าเล่นมากๆนะครับ ด้วยความที่ ซี พี ยู เป็น เอ สิบ นะครับ ถึงแม้ว่าผ่านมาประมาณ ห้า รุ่นละ แต่ว่าความไวแล้วก็ความเสถียรแล้วก็ โอ เอส ต่างๆเนี่ยยังถือว่าน่าใช้นะครับ เครื่องเนี่ยไม่ไม่ได้แหลกหรือว่าหน่วงเลยนะครับ ใช้งานในระดับทั่วไปได้สบายนะครับ หรือว่าเล่นเกมเนี่ยปรับกราฟิกลองจาก Mac ไว้นิดนึงนะครับ เล่นได้อย่างลื่นไหลนะครับ อาร์ โอ วี พับ จี เล่นได้ไม่เด้งไม่หลุดนะครับ ด้วยความที่เป็น โอ เอส ของ Apple เนี่ยการใช้งานต่างๆยังคงลื่นไหลนะครับ โอ เอส สิบห้าจุดห้า ลงได้ทุกแอป ใช้งานทุกแอป แอปธนาคาร แอปพวก Facebook Messenger ไลน์ ทุกอย่างใช้งานแล้วก็อัปเดตได้ปกตินะครับผม ที่สำคัญนะครับไซส์จอ ห้าจุดห้า นิ้วณเวลาปัจจุบันนี้อาจจะถือว่าไม่ใหญ่นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ iPhone เจ็ด Plus เนี่ยจอด้านข้างเนี่ยจะค่อนข้างกว้างนะครับ กว้างกว่ารุ่นใหม่หลายๆรุ่นด้วยซ้ำไปนะครับ เวลาเราดูด้วยตาเนี่ยมันก็เลยดูค่อนข้างเต็มตากว่านะครับ ความละเอียดจอเนี่ยสูงถึง สี่ร้อย พี พี ไอ นะครับ ถ้าเรียกได้ว่าราคาในระดับใกล้ๆกันที่ขายอยู่เนี่ยความละเอียดถือว่าสูงมากนะครับ แล้วก็รองรับขอบเขตสีแบบ พี สาม ซึ่งหมายความว่าโทนสีโทน skin ของตัว iPhone เจ็ด Plus เนี่ยให้สีที่ค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีความผิดเพี้ยนน้อยมากนะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ ในราคางบเดียวกันถ้าเป็นค่ายอื่นแบรนด์อื่น สีจะอมฟ้าอมแดงอมโทนอื่นนะครับ แต่ว่า สีของ iPhone เนี่ยค่อนข้างสมจริงกว่าเพื่อนครับในงบเท่ากันนะครับ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับกล้องหลังแบบคู่นะครับ ซึ่ง iPhone เจ็ด ที่เป็นตัวไซส์เล็กกว่าเนี่ยจะเป็นกล้องหลังแค่ตัวเดียว แต่พอมาเป็น เจ็ด Plus เนี่ยเป็นกล้องหลังคู่ เรายังคงสามารถคาดหวังเรื่องคุณภาพในการถ่ายรูปได้นะครับ ในที่แสงพอตอนกลางวันเนี่ยถ้าเทียบกับพวก iPhone สิบ iPhone สิบเอ็ด เนี่ยไม่ไม่ได้แพ้กันแบบมากมายนักนะครับ ถือว่าหายใจรดต้นคอเลย และที่สำคัญยังคงสามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ได้นะครับ หวังผลเรื่องคุณภาพได้ดีระดับหนึ่งนะครับ จะแพ้ก็เพียงแต่ถ่ายภาพในที่แสงน้อยนะครับ อาจจะสู้รุ่นใหม่ๆไม่ได้ แต่ถ้าแสงพอดีเนี่ยถ่ายรูปค่อนข้างสวยเลยครับ แล้วก็ถ่ายรูปบุคคล portrait อะไรพวกนี้ได้หมดปกตินะครับ ที่สำคัญนะครับสำหรับคนที่ใช้ iPhone มานานนะครับ ยังคงความคุ้นชินกับปุ่ม Home หรือว่า Touch ไอ ดี นะครับ iPhone เจ็ด Plus ตัวนี้เนี่ย Touch แน่นปึกเลยนะครับ เพราะว่าเครื่องแทบไม่ถูกใช้งานมาเลยนะครับ สามารถใช้สแกนนิ้วได้ค่อนข้างรวดเร็วแม่นยำ แล้วก็ถึงแม้ว่า โอ เอส ใหม่ๆสำหรับรุ่นท็อปเนี่ยสามารถใส่แมสสแกนได้แล้ว แต่ก็มีหลายๆรุ่นที่ไม่ได้รองรับแบบนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยการใช้งานผ่าน Touch ไอ ดี เนี่ยยังคงคล่องตัวแล้วก็สบายใจกว่านะครับ รวมๆแล้วเนี่ยถือว่ายังคงน่าใช้นะครับ ตัวนี้เนี่ยความจุ สามสิบสอง จิกราคาเริ่มต้นแค่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ที่ร้านมีจำหน่ายนะครับ ณ เวลาที่คลิปลงเนี่ยมีอยู่เกือบเกือบหนึ่งร้อย เครื่อง สามารถทัก inbox มาสั่งซื้อได้นะครับ หรือว่า สั่งผ่าน Shopee เลือกผ่อนผ่าน เอส Pay Later แล้วก็บัตรเครดิตได้สูงสุด สิบ เดือนครับ แต่ว่าจะมีค่าบริการเพิ่มอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมุติ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็บวกไปอีก หกเปอร์เซ็นต์ มันก็จะกลายเป็น เจ็ดพัน ต้นๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ใครจะไปเชื่อนะครับ ในงบ หกพัน กว่าบาทได้มือถือที่ครบเครื่อง แล้วก็จอใหญ่ขนาดนี้นะครับ ถือว่าความคุ้มเนี่ยให้ สิบ เต็ม สิบ เลยนะครับ ก็สนใจทัก inbox แล้วก็สอบถามมาที่เพจ HoukandBank ได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเพิ่มเติมอีกทีนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ